สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการใช้ยาพ่นแบบ Handihaler สำหรับอุปกรณ์พ่นยาชนิดนี้จะประกอบด้วย สอง อย่างนะคะ อย่างแรกคืออุปกรณ์สำหรับสูดยา อย่างที่สองคือตัวเม็ดยาที่แยกออกมาจากอุปกรณ์ ซึ่งจะมากับอุปกรณ์ชุดละ สามสิบ เม็ดนะคะ สำหรับการใช้ยาเริ่มจากเปิดฝากระบอกทั้งสองชั้นออกนะคะ แกะยาออกจากแผงระวังอย่าให้เวลาดึงแกะเกินนะคะ เพราะว่ายาจะต้องอยู่ในแผงจนกว่าจะใช้งาน นำเม็ดยาออกมาใส่กระบอกในแนวตั้ง ปิดฝาด้านในนะคะ กดที่ปุ่มสีเขียวเพื่อทำการเจาะเม็ดยา หายใจออกจนสุดลมหายใจ อมปากกระบอกให้สนิท สูดยาเร็วแรงลึกจนสุดลมหายใจและกั้นไว้ประมาณ สิบ วินาทีก่อนผ่อนออก สำหรับกรณีที่ผู้ป่วยไม่แน่ใจว่าตัวเองสามารถสูดยาให้หมดภายในครั้งเดียวได้หรือไม่ สามารถทำการสูดซ้ำได้นะคะ จนกว่าจะแน่ใจว่ายาหมด เมื่อแน่ใจว่ายาหมดแล้ว ทำการเปิดฝากระบอกด้านในออกเพื่อเทเม็ดยาและนำไปทิ้ง ทำการเช็ดปากกระบอกด้วยผ้าสะอาดหรือกระดาษชำระที่เราเตรียมไว้นะคะ และ ปิดฝากระบอกเก็บอุปกรณ์ได้ค่ะ